การทบทวนครั้งที่ 8 นะครับ เป็น exercise ที่อยู่ในหน้า 124 นะครับ เกี่ยวกับสภาวะมาตรฐานทางเลือกนะครับ หรือว่าเป็น alternative standard state นะครับ exercise ข้อที่ 1 นะครับ ก็จะเป็นเรื่องเกี่ยวกับพื้นฐานง่ายๆนะครับ เกี่ยวกับการแปลงค่า activity นะครับ จาก standard state 1 ไปยังอีก standard state 1 นะครับ ข้อที่ 1 นะครับเขาถามว่ามี activity นะครับของซิลิคอน ซึ่งซิลิคอนตัวนี้นะครับเป็นซิลิคอนที่อยู่ในระบบโลหะผสมของเหล็กกับซิลิคอนนะครับ liquid alloy อยู่ในสถานะของเหลว ซึ่งประกอบไปด้วย mole fraction ของซิลิคอนนะครับเท่ากับ 0.02 ซึ่งไอตัว activity ตัวนี้นะครับมีค่าเท่ากับ 0.000022 นะครับ ค่านี้เป็นค่าที่เกิดขึ้นที่อุณหภูมิ 1,600 องศาเซลเซียสนะครับ หรือว่าถ้าแปลงเป็นเคลวินก็คือ 1,873 เคลวินนะครับ ซึ่งค่าตัวนี้นะครับมีความเกี่ยวข้องกับสภาวะมาตรฐานของราอูลนะครับ หรือว่าเป็น Raoultian Standard State แล้วก็มีการกำหนดค่า Henrian Activity Coefficient หรือว่าแกมมา0ของซิลิคอนนะครับ ที่ได้จากการทดลองนะครับ มีค่าอยู่ที่ 0.0011 นะครับ ข้อที่ 1 ย่อยนะครับ ให้คำนวณว่า activity ของซิลิคอนนะครับที่อยู่ในระบบเดิมนี้นะครับ alloy เดิมเนี่ยจะมีค่าเป็นเท่าไหร่ ถ้าเกิดว่าเปลี่ยนจาก activity ของ Raoultian Standard State เนี่ยเป็น Henrian Standard State นะครับ ก็อันนี้ง่ายนะครับ จากที่เราได้เรียนรู้ความสัมพันธ์ของ activity ที่อยู่ใน standard state ที่ต่างกันนะครับ ก็มีความสัมพันธ์ได้ว่า activity ขององค์ประกอบ J นะครับ องค์ประกอบใด ๆ ที่อยู่ในสภาวะมาตรฐานของ Henrian นะครับ จะมีค่าเท่ากับแกมมา 0J ตัวนี้ก็คือตัว Henrian Activity Coefficient นะครับขององค์ประกอบ J คูณอยู่กับ activity ขององค์ประกอบ J ที่ขึ้นอยู่กับ Henrian นะครับ Standard State ทีนี้ถ้าเราเอามาใช้กับข้อนี้นะครับ ก็จะได้ว่าเป็น activity ของซิลิคอนนะครับที่อยู่ในสภาพของ Raoultian Standard State มีค่าเท่ากับ Henrian Activity Coefficient ของซิลิคอนคูณอยู่กับ activity ของซิลิคอนที่ขึ้นอยู่กับ Henrian Standard State นะครับข้อนี้โจทย์ถามหา activity ที่ขึ้นอยู่กับ Henrian Standard State ซึ่งก็คือตัวนี้ใช่ไหมครับ เราก็ย้ายตัว Henrian Activity Coefficient หรือว่า gamma เนี่ยไปหารนะครับ ก็จะได้เป็น activity ของซิลิคอนที่เป็น Henrian Standard State ก็จะมีค่าเท่ากับ activity ของซิลิคอนที่เป็นRaoultian Standard State แล้วก็หารด้วยค่าแกมมาก็คือตัว Henrian Activity Coefficient นะครับแกมมา0ของซิลิคอนก็จะมีค่าเท่ากับ 0.000022 แล้วก็หารด้วย 0.0011 นะครับ ตัวนี้จะมีค่า เท่ากับ 0.02 นะครับ ตัวเลขไม่ยาก ข้อที่ 2 ย่อยนะครับ โจทย์ให้คำนวณหา การเปลี่ยนแปลงนะครับของ standard molar free energy นะครับ free energy ก็คือ G standard molar free energy ก็คือ delta G 0 ขององค์ประกอบที่เป็นซิลิคอนนะครับ สำหรับการเปลี่ยนสภาวะมาตรฐานนะครับจาก Raoultian ไปเป็น Henryan ตัวนี้ก็มีความสัมพันธ์ที่อาจารย์ได้ derive ไปแล้วในชั่วโมงเรียนนะครับ ก็คือ delta G 0 การเปลี่ยนแปลงพลังงานอิสระนะครับ ที่เป็น standard นะครับ สภาวะ มาตรฐานขององค์ประกอบ B นะครับ ถ้าเกิดว่ามีการเปลี่ยนแปลงจากสภาวะมาตรฐานของราอูไปเป็น Henryan Henry นะครับ ก็จะมีค่าเท่ากับ RT แล้วก็ log ตัวแกมมาก็คือ Henryan Activity Coefficient นะครับแกมมา0ขององค์ประกอบ B นะครับ ในกรณีนี้ข้อนี้คือซิลิคอนใช่ไหมครับ ก็จะได้ว่าเป็น delta G 0ของซิลิคอนที่เปลี่ยนสภาวะมาตรฐานจาก Raoultian Standard State ไปเป็น Henryan Standard State จะมีค่าเท่ากับ RT คูณ log Henryan Activity Coefficient ของซิลิคอน ก็แทนค่าลงไปนะครับ ค่า R ก็คือเหมือนเดิม 8.314 อุณหภูมิก็คือ 1,600 องศาเซลเซียส หรือก็คือ 1,873 เคลวินนะครับ แล้วก็คูณอยู่กับ log แกมมา0ซิลิคอนก็คือ log 0.0011 นะครับ กดเครื่องคิดเลขออกมาตัวนี้จะมีค่าอยู่ที่ลบ 106,084 นะครับ จุด 2262 ตัวนี้หน่วยเป็นจูลต่อโมลนะครับ หน่วยตัวนี้ได้มาจากค่า R นะครับ ค่า R ตัวนี้เป็นจูลต่อโมลเคลวิน ตัด T ที่เป็นเคลวินไปก็จะเหลือจูลต่อโมลนะครับ ข้อที่ 3 ย่อยนะครับ โจทย์ให้คำนวณหา activity นะครับ แต่เป็น activity ของซิลิคอนที่มีความเกี่ยวข้องกับ standard state อื่นนะครับ ก็คือ1 weight percent standard state นะครับ โดยที่มีการกำหนดให้ น้ำหนักของ อะตอมของเหล็กกับซิลิคอนนะครับ มีค่าเท่ากับ 55.85 แล้วก็ 28.09 ตามลำดับนะครับ ตัวนี้ก็จากความสัมพันธ์นะครับ activity ขององค์ประกอบ J ที่ขึ้นอยู่กับ 1 weight percent standard state นะครับ จะมีค่าเท่ากับ 100 นะครับ แล้วก็คูณอยู่กับ Molecular weight หรือว่า atomic weight ขององค์ประกอบ J นะครับ แล้วก็หารด้วยน้ำหนักอะตอมนะครับ M ขององค์ประกอบ I นะครับ แล้วก็ตัวนี้คูณกับ activity ขององค์ประกอบ J ที่เป็น Henryan Standard State นะครับ เราจะใช้สูตรนี้ก็ได้ หรือว่าจะใช้ความสัมพันธ์อีกตัวหนึ่งนะครับ ที่เป็นความสัมพันธ์ activity ของ องค์ประกอบ J นะครับ ที่ขึ้นอยู่กับ Raoultian Standard State จะมีค่าเท่ากับ Henryan Activity Coefficient หรือว่า แกมมา 0 ขององค์ประกอบ J คูณอยู่กับ น้ำหนักอะตอมขององค์ประกอบ I นะครับ แล้วก็หารด้วยน้ำหนักอะตอมขององค์ประกอบ J คูณกับ activity ขององค์ประกอบ J ที่ขึ้นอยู่กับ weight เปอร์เซ็นต์นะครับ ที่เป็น 1 weight เปอร์เซ็นต์ standard state เราใช้ได้ทั้ง 2 ความสัมพันธ์เลยนะครับ แต่ว่าขึ้นอยู่กับว่าเราจะเลือกใช้แบบไหนนะครับ ฝั่งซ้ายเนี่ยง่ายตรงที่ไม่ต้องย้ายข้างนะครับ เราแทนค่าแล้วก็ได้คำตอบเลย แต่ว่าข้อความเสี่ยงก็คือในกรณีนี้โจทย์ activity ที่ขึ้นอยู่กับ Henryan Standard State เนี่ยเราได้จากการคำนวณจากข้อ 1 ถ้าเราคิดตรงนี้ผิดนะครับ ตรงนี้ก็จะผิดไปด้วยทำให้ข้อ 3 ผิดไปด้วย แต่ถ้าเราใช้ฝั่งขวานะครับ องค์ประกอบทุกตัวที่อยู่ในสมการเนี่ยเราได้จาก โจทย์ที่ให้มานะครับ ดังนั้นถ้าเราแทนค่าลงไปแล้วถ้าเราไม่ย้ายข้างผิดนะครับ ก็จะได้คำตอบที่ถูก ถึงแม้ว่าข้อ 1 เราจะคิดผิด แต่ตรงนี้เราอาจจะคิดถูกนะครับ ก็แล้วแต่ความชอบของแต่ละคนนะครับ ตัวนี้ก็แทนค่าลงไปนะครับ จะได้เป็น activity ของตัวซิลิคอนนะครับ ที่เป็น 1 weight percent standard state ก็จะมีค่าเท่ากับ 100 คูณกับน้ำหนักอะตอมของ ซิลิคอน แล้วก็หารด้วยน้ำหนักอะตอมของเหล็ก แล้วก็คูณกับ activity ของซิลิคอนที่เป็น Henryan Standard State นะครับ ตัวนี้จะได้เป็น 100 คูณอยู่กับ 28.09 แล้วก็หารด้วย 55.85 คูณกับ activity ของซิลิคอนที่เป็น Henryan Standard State ก็คือ 0.02 นะครับ ตัวนี้ได้ออกมาเป็นประมาณ 1 นะครับ 1.0059 นะครับ ตัวนี้ก็ เสร็จแล้วนะครับ ข้อที่ 1